กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับ FC ตอนนี้ก็อยู่บ้านพ่อหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝันดีครับงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2567ครับ ไปเบิ่งหมอลำสิ่งกับเสี่ยวกับเพื่อนกับฝูงนี่แหละครับ FC อยู่ในบ้านมีบุญบ้านครับเพิ่นก็มีจัดงานการแสดงครับ จัดการแสดงเอาหมอลำมางานมาฉลองเนาะครับ FC พอยังเพิ่นซื้อพวงมาลัยไปห้อยคอนักร้องครับ นักร้องกระซิบบอกเลขข้างหูสามโตวครับ FC แต่นักร้องนั่นสั่งแปลกได้ครับ นักร้องนั่นเป็นผีแม่ฮันนี่ครับ FC เนาะ ผีแม่ฮันนี่นี่เพิ่นก็เคยบอกเลขแม่นครับ ให้โชคให้ลาภชาวบ้านนี่ก็มาหลายครับ ตกมาเมื่อคืนนี่ครับมาเฮาเบิดคืนครับ FC มาบอกเลขพ่อหญิงครับสิเป็นตัวไหนครับนั่งถ่ายอยู่แค่นี่แหละครับท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าครับ สวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
พ่อเยสวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณพ่อหญิงสุดหล่อครับท่านผู้ชมเนาะคุณ
ะ
ผู้สาวถามหาลายตัวนี้คุณพ่อพออของเฮา เออเสียบในจึงกึงเสือขาวตัวนี้พุ่นน่ะ
อืม
กางเกงนี่เหลี่ยมหยากักสากเนาะพ่อหญิงเนาะ
อืม
อืมรีดคู่มืออยู่เพราะละเสือนี่คือเหลี่ยมคักแท้
บ่โดนโดนรีดเทื่อหนึง
โดนรีดเทื่อนึง ไผละรีดให้ครับ
รีดเองแหล้ว
รีดเอง โอ
งาน้
นึกว่าจะมีผู้แซ่ผู้สาวรีดให้ที่สัตว์เรา
<laughs> อ่า
เนาะครับ FC คนโสดนี่ล่ะครับท่านผู้ชมนี่ มาตามเพิ่นคือเก่าล่ะ ใส่เสื้อลายอ่องต้องเลยลายอิหยังก่อนนี่ สีฟ้า
ไล่ ไล่สีป่า
ฟ้าลายขีดยาวๆลงไปเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น <laughs> อ่า
ลายอ่อนๆยาวๆตัวครับคันถ้าเบิ่งใกล้ๆนะ
ลายอ่อนลายอ่อน อืม
ฝันแนวใดครับ คุณพ่อหยังเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหนะครับ
ฝันว่าไปอันนั้น เบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำ
แม่น
โอ้
หมอลำเพิ่นก็เฮ็ดบุญบ้านนะ
ครับผม โอ้บุญบ้าน
เออ
ครับ
เอาไปหลายคนอยู่ดอกแล้วก็หมู่กับเพื่อนหลายคนอยู่
อืมไปกันหลายคน
เออไปหลายคน
ครับ
อืม อ๋อไอ้ส่วนกันไปบัดนั้นมาไปก็เจ้าของก็คิดม่วนก็เลยเต้นหน้าฮ้านนะ
โอ้ใส่หน้าฮ้านเลย
<laughs> หน้าฮ้านเลย
มันมีดีกรีเข้าร่างกายอยู่บ่ล่ะครับ
บ่ได้กินไหนแต่ว่ามันคิดม่วนนะ
โอ้ครับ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 
มันเพลิดเพลินไปนะ
ดีดีดีเพลิดเพลินเนาะ
<laughs> ก็เลยเต้นโซ่หน้าฮ้านอะหยังไปนะ
ครับผม
กับหมู่ก็เต้นคือกันล่ะ
เต้นโซ่สาวเลย อื
<laughs>
มแน่นอนครับคุณพ่อหัวหน้าผีของเรา ครับ
มานี่ก็มา ไปซื้อพวงมาลัยของสาวหมอลำก็น่าว่านะ
ครับผม
ก็เลยไปซื้อพวงมาลัยของสาวหมอลำของสาวหมอลำของหมดสุคนเลยนักเต้นนักหยัง
ครับ โอ้หางเครื่องบ่ครับโอ้แน่นอนใจสปอร์ตเลยครับ
แม่นหางเครื่อง <laughs> เอาหมอลำก็คล้องให้เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นผู้ชายผู้หญิงล่ะ
อืม ครับผม
พวกนักเต้นคล้องให้
ครับ
คล้องให้หมดสุคนนะ บ่
ครับผม
ให้เสียเปรียบกันนะ
อืม
<laughs>
ครับ
มันก็ม่วนเนาะเพลิดเพลินคือว่าน่ะ
ครับผม
แล้วสิว่าจังได
เสียงดนตรีขึ้นโลด
<coughs> แม่นอยู่
ยาวโลดบ่
<laughs> มันขึ้นม่วนนะ
เครื่องเสียงใหญ่เขาอืมครับๆๆๆ
มันต่ออายุเบิ่งแล้วว่ะ
ครับผม
<laughs> ก็เลยบัดนั้นไปคล้องไปมาบัดไปห่วย บัดเป็นอันนั้นน่ะ หมอลำบัดเป็นฮันนี่
เป็นอิหยังเกาะครับ
เป็นสาวฮันนี่
สาวฮันนี่
แม่น ผู้บ่ลำนะ
สาวฮันนี่ไดล่ะครับพ่อหยัง
ฮันนี่ศรีอีสานนี่ล่ะ
ฮันนี่ศรีอีสาน
แม่น
ฮ้วยคือสร้างว่าแท้บาดนี้
มันเป็นสาวฮันนี่ตัวนี่มาลำอยู่นี่ว่ะ
อืมเป็นแม่ฮันนี่
แม่นแม่ฮันนี่
โอ้
เลยของพวงมาลัยเพิ่นมากระซิบใส่หูอยู่ดอก
ครับ
กระซิบใส่หู
กระซิบแนวใดล่ะพ่อหยัง
กระซิบเพิ่นสิให้เลข
ครับ
ให้เลขเลยสามโตเลย
พ้องของพวงมาลัยเพิ่นน่ะนะ
แม่น
อืม
เพิ่นให้เลขสามโตเลย
ให้เลขสามตัวเลยบ่ครับงวดนี้
แม่นแม่นให้สามโตเลย
อืมสองตัวมีบ่ล่ะครับ
สองโตบ่มี
บ่มีอ้าวบ่เป็นหยังครับ FC นี่ล่ะคุณพ่อหัวหน้าผีเฮาครับ FC
ก็เลยได้สามโตเพิ่นว่าให้สามโตเลยเพิ่นว่า
อืมครับๆๆๆ
งวดวันที่หนึ่ง
ครับ
เพิ่นว่านะ
ครับตัวไหนล่ะครับพ่อหยัง
573เพิ่นให้
573
แม่นเพิ่นบอกให้สามโตเลยนะ
อืม ครับ ได้ยินชัดเจน
ได้ยินชัดเจนเลยเพิ่นซับใส่หูนะ คนบ่ได้ยินดอกเพิ่นซับใส่หูทางนี้นะเพิ่น
เพิ่น สับซิมใส่หูกระซิบกระซิบ
แม่กระซิบหู โอ้ยังหูไปเพิ่นกระซิบให้
อืม ยังหูไปแนวใดล่ะครับ
ยังหูให้เพิ่นเพิ่นกระซิบใส่หู
อืม
ให้เลขเด้อสามโตเพิ่นน่ะ <laughs>
เอาพวงมาลัยไปคล้องให้เพิ่นนั่นบ่ครับ
แม่นแม่น
อืมเพิ่นให้ตอนคล้องพวงมาลัยหรือจั่งใด
ให้ตอนของพวงมาลัยเลย
บ่โอ้ครับ
กระซิบใส่หูเลย
อืมครับผม
ให้สามโตเด็ดๆเลยเพิ่นว่า
บ่ อืมเข้าท่าเข้าท่า สมเป็นคุณพ่อหัวหน้าผีอีหลีตั่วนี่ครับ
งวดวันนึงก็ได้อยู่ได้นิดหน่อย
ได้ตัวใดอีกครับบาดนี้
ได้ 04
04แน่04จั่งใดอีกบอก
<laughs>
FC ไปตัวใดอัน21บ่แม่นบ่ครับ
21แต่มันมาผันน้ำก้นนะ
มาฝันนำก้น
แม่
โอ๊
ผันมือมันออกเลย
ย ตายๆๆๆบ่โทรหาบ่าวแอมโลทงเลยเนาะครับเนาะ
<laughs> มันมือมันออกแล้วนะก็มัน
พ่อหยังคือจั่งบอก21มันออก31เนาะ
มือ แม่น
เออเลข2 3ตัวตัวใดก่อนฮึครับ ทีมงาน
ทำโตจื้อบ่ได้
ลืมแล้วเนาะ
จื้อบ่ได้
อ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจ็ดบ่หรือหยังน่ะ
เอาเอานี่ล่ะซั่น เลขแม่ฮันนี่นี่ตัวใดก่อนครับพ่อหยัง
573 แม่น
573 แน่นอนตัวครับ
แน่นอนแน่นอน
เพิ่นได้บอกให้ขายอิหยังซื้ออยู่บ่ล่ะครับ
บ่
บ่ได้บอก
ก็นอนไปอีกบัดนี้ก็ไป <laughs> ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
เห็ดเป็นเห็ดปวกมันอยู่สองจุ่ม
โอ้ยมีโชคแล้วมีโชคแล้วซั่นโอ
<laughs> นี่แต่เห็ดขาวจนพูนโอ้ยมีแต่เห็ดปวกงามๆดอกใหญ่ๆนอนหลับเสือบไป
้ อืมนอนหลับไปอีกนั่นน่ะ โอ้ยครับๆๆ
เก็บเห็ดก็เลย ไปสองคนแบ่งกัน แบ่งกันนะ
ครับผม
คนละกะตาแบ่งกันคนละกะตา
อืม
<laughs>
ได้เลขบ่ล่ะ
นี่บ่ได้
ฮะ
บ่
โอ้แกงหัวเลยครับบ่ได้เลยเอาบ่เป็นหยังถือว่าแม่ฮันนี่เพิ่นมาบอกแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นมันบอกแล้ว
อืม3ตัวแล้วเนาะครับ
สามโต
3ตัวเด็ดๆครับพ่อหยังเอาเว้าอิหยังกับ FC อีกจักหน่อยนะคุณพ่อผอ
มันก็บ่มีหยังมากมายล่ะขอให้มีโชคมีลาภงวดนี้นะ
อืมให้ FC ผู้สาวเพิ่นชม ความหล่อเบิ่งจักหน่อยตั่วพู้นเอาเข้าใกล้ๆแหน่ตั่วพู้น
อ่า
เออจักปีล่ะครับตอนนี้
67สิเข้า
67อืม
ย่างเข้า67
ย่างเข้า67เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับอ้าวให้ อยู่ดีมีแรงครับสุขภาพแข็งแรงล่ะครับพอยัง FC ทุกคนเนาะครับเนาะที่สำคัญขอให้มีโชคใหญ่คันถ้าฝันโค้งสุดท้ายจั่งใดก็ต้องโทรมาหาได้ครับพ่อหยัง
แม่น แม่นแม่น
อย่าสิอั่น
<laughs>
เอาโชคคนเดียวได้เนาะครับเนาะ
แม่น
นี่ล่ะครับเป็นผู้ที่มีเส้นครับท่านผู้ชมพ่อหยังคุณพ่อผอของเราเป็นจั่งใดครับความเคลื่อนไหวของ ผีนา ผีไตแหก
ผีบ่มาบ่มา
บ่มาเลยบ่ครับ
บ่
อืม
บ่ฝันเห็นเลย
ผีแม่ฮันนี่นี่ มาแต่จั่งใดล่ะมา ฝันเห็นล่ะครับพ่อหยัง
เพิ่นมาลำนี่ล่ะ ไปเบิ่งหมอลำนะเป็นแม่ฮันนี่นะ
โอ้
อืม
อ้าวเพราะว่าเพิ่นก็เป็น ผู้ที่
อืม
บอกเลขแม่นเนาะครับ
แม่นแม่น
แม่ฮันนี่นี่มักจะช่วยเหลือชาวบ้านหรือว่านักแสวงโชคไปทำบุญอยู่ที่ศาลเพิ่นถวายพวงมาลัยถวายพวงมาลัยน้ำแดงหรือสิ่งของต่างๆนี่
อืม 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 แม่น
มักจะได้โชคตามมาครับท่านผู้ชม งวดนี้เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
แม่น
ครับผมขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับกับคุณพ่อผอของเฮาครับสุดหล่อได้ครับนี่ นี่ยังโสดอยู่ได้เรานี่ คนโสดตัวนี้ ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับครับผมมากับทีมงานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าสิเป็น น้องพุทโธ Channel มีช่องเป็นของเจ้าของล่ะครับ FC เนาะก็ให้ กดไลค์กดแชร์ให้น้องนำครับเป็นผู้ที่บอกเลขแม่นคือกันตอนนี้น้องพุทโธของเฮานี่ครับมีช่องเป็นของตัวเองแล้วพุทโธ Channel หรือว่าทีมงานต้องมี3ดาวบ่าวแอม เลาะทุ่งครับ มีเลขเด็ดๆก็สิหามาฝาก FC คือเก่าครับ ครับผมจังไดอีกครับพอยังมีหยังอีกอยู่บ่ครับ
ก็บ่มีหยังแล้วมันก็ผันเท่านั้นเนาะ
ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ FC แคปหน้าจอพุ่นน่ะโอ้รอหลายยิ้มเปื่อยๆเลยเราผู้สาวมีแล้วบ่ครับนี่
มัน บ่
ยังโสดโอ้ยเอ้าไผมีผู้แสผู้สาวก็หามาให้เราในเด้อพอหยังหัวหน้าผีของเฮานี่ เนาะครับเนาะ บ่ต้องย้านดอกผี
<laughs>
<laughs> ครับ ครับขอบคุณที่หลายครับคุณพ่อหยังครับสวัสดีคร
ครับสวัสั
ขอบคุณค่ะ
บ
ดีครับสวัสดี
คุณพ่อยัง
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ผมไปรับชมเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขกับคุณพ่อหัวหน้าผีกันครับครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อหยังครับเลข3ตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผีแม่ฮันนี่ครับกระซิบข้างหูบอกเลขครับ 573 573 ตัดเลนครับ FC งวดวันที่1กรกฎาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อผอหรือว่าพ่อหญิงของเฮาครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไส FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ